สวัสดีครับผมชัยณรงค์ ณ นครครับเลขานุการกองทุนสามพระยาบริรักษ์ภูธร อดีตเจ้าเมืองพังงาครับ วันนี้ก็จะมาบอกเล่า เรื่องราวต่างๆของ เจ้าเมืองพังงาและก็การทำเหรียญของเจ้าเมืองพังงาครับเนื่องจากว่ากองทุนสามพระยาบริรักษ์ภูธร ร่วมกับ จังหวัดพังงาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาท่าน จำเริญทิพยพงษ์ธาดานะครับก็มีความตั้งใจที่จะ ผลิตเหรียญเจ้าเมืองเป็นเหรียญแรกครั้งแรกในจังหวัดพังงานะครับเป็นเหรียญที่ระลึกเพื่อจะให้พี่น้อง ทุกๆท่านที่ศรัทธาในตัวเจ้าเมืองพังงาก็คือพระยารักษ์ภูธรแสงพระยารักษ์ภูธรขำและพระยาบริรักษ์ภูธรพลอยนะครับซึ่งเป็นอดีตเจ้าเมืองพังงาทั้งสามท่านที่เป็น หลานพระราชนาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับก็ครั้งนี้จะทำเหรียญให้ทุกท่านได้บูชากันนะครับเหรียญนี้ชื่อรุ่นว่า เศรษฐีสามพระยาปราบไพรีนะครับรุ่นแรกนะครับรุ่นเดียวและรุ่นอาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายในการสร้างของ กองทุนสามพระยาภูธรด้วยเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่จะ หาทุนมาเพื่อที่จะก่อสร้าง อนุสาวรีย์สามพระยาบริรักษ์ภูธรนะครับตรงบริเวณ พื้นที่หน้าจวนผู้ว่าแห่งใหม่เขาเรียกว่าพื้นที่สันทนาการเพื่อ ลดหย่อนใจของชุมชนนะครับเนื้อเหรียญที่เราจะทำมีทั้งหมด6เนื้อนะครับ เนื้อแรกคือเนื้อทองคำแล้วก็เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะนะครับเนื้ออัปปาก้า เนื้อ ทองแดงเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองคำนี้ก็จะสร้างเมื่อมีการจองนะครับแล้วก็เนื้อเงินก็มีการจองทำตามจำนวนที่จอง ส่วนเนื้อนวโลหะ เนื้ออัปปาก้า เนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงนั้น ผลิต 15,000 เหรียญนะครับก็รีบจองนะครับมีจำนวนจำกัดหมดแล้วก็หมดเลยนะครับการจองเหรียญนะครับก็จองได้ที่โรงแรมทวีสุขกลางใจเมืองพังงาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้นะครับหรือ จะจองตาม กรรมการของกองทุนที่จะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เมื่อท่านจองแล้วก็สามารถที่จะ โอนเงินเข้ากับบัญชีของธนาคารออมสิน สาขาพังงาครับชื่อบัญชีว่ากองทุนสามพระยา บริรักษ์ภูธรนะครับ เบอร์บัญชีก็จะขึ้นให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้เห็นด้านข้างล่างนี้นะครับเบอร์บัญชีของธนาคารออมสินนะครับรีบจองนะครับเดี๋ยวหมดอดแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
จารึกไว้เนิ่นนานมา ตราภูงาแผ่นดินถิ่นสยาม ธรรมชาติและขุนเขาช่างงดงาม